เราจะพัฒนาทีมเราอย่างไร บัญชีจะพัฒนางานของบัญชีอย่างไร แต่ละสาขาจะพัฒนาสาขาของตัวเองอย่างไร Head Office จะพัฒนา Head Office อย่างไร ต้องคิดออกมา อันนี้คือ KPI หลักที่ผมทำให้แต่ละองค์กรนะ บางองค์กรผมตั้งชื่อโครงการนี้ว่า Good Idea พนักงานมีไอเดียอะไรระดมขึ้นมาครับระดมขึ้นมาระดมขึ้นมา ส่งมายังฝ่ายบริหารโดยฝ่ายบริหารจะ คิดว่าสมควรทำหรือไม่ บางทีนั่นเรื่องง่ายๆนะบางทีเขาคิดออกมานะครับเขาเอาไอ้กลองรถยนต์เก่าๆมาพ่นสีสวยๆแล้วทำที่วางร่มนั่นก็คือเก่งพัฒนา อะไรอย่างเงี้ยบางทีเรื่องเล็กๆนะบางทีเราก็นึกไม่ถึงนะเอ๊ะพื้นตรงนี้มันสกปรกจะแก้ไขยังไง เอ๊ะชั้นวางของมันไม่เรียบร้อยจะแก้ไขยังไงนี่คือการเก่งพัฒนาพัฒนาจากเรื่องเล็กๆเรื่องเล็กๆเรื่องเล็กๆแล้วให้มันใหญ่ขึ้นมา แล้วเราจะมีความรู้สึกว่าหัวสมองเราอะได้ใช้งานแล้วเราจะมีความรู้สึกว่าภูมิใจ กล้าคิดที่จะพัฒนาทีมตัวเองไหมครับกล้าคิดไหมครับ กล้านะครับอยู่สาขาอะไรครับ
สาขา PMY สตาร์
โอเค ต้องคิดออกมาให้ได้ ต้องคิดออกมาให้ได้ วันเนี้ยนะครับต้อง smart และต้องคิดว่าจะพัฒนาทีมอย่างไรให้เก่งพัฒนาองค์กรอย่างไรให้ดี เข้าใจไหมครับ